สวัสดีครับ มีเรื่องไรเล่าในตอนนี้ เรามาฟังเรื่องราวของงานศิลปะที่สร้างแรงบันดาลใจกันบ้างดีกว่านะครับ จากที่2ตอนที่แล้ว ผมได้เล่าแต่ถึงงานศิลปะที่มีความอาถรรพ์ มีความหลอน ในตอนนี้เราลองมาฟังถึงความบกพร่องผิดปกติทางร่างกายของศิลปิน ที่ทำให้พวกเขาเหล่านั้นกลับสร้างผลงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้กันนะครับ โดยศิลปินคนแรกนั้น ผมขอนำเสนอเขาคนนี้เลยครับ โคลด โมเน่ จิตรกรชาวฝรั่งเศส เป็นศิลปินผู้นำในกลุ่มลัทธิศิลปะแบบ Impressionist โดยผลงานที่สร้างชื่อให้กับโมเน่นั้นก็คือภาพที่มีชื่อว่า Impressionist Sunlight โดยเทคนิคในการวาดภาพของโมเน่ เขาจะเป็นคนที่วาดรูปโดยใช้ฝีแปรงปาดสีรวดเร็วและแม่นยำ ที่เขาต้องวาดรูปด้วยความรวดเร็ว นั้นก็เป็นเพราะว่าเดี๋ยวแสงมันเปลี่ยน ความรู้สึกมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยครับ ทีนี้ลองมาชมภาพที่มีชื่อเสียงของเขากันเลยดีกว่านะครับ อย่างภาพนี้ที่ผมชอบครับ ผู้หญิงกางร่ม Woman with a Parasol ภาพนี้โมเน่กับภรรยาของเขากำลังจะไปปิกนิกกันครับ เขาเดินตามหลังภรรยา แล้วในจังหวะที่ภรรยาของเขาเดินขึ้นบนเนิน แล้วหันหลังกลับมา โมเน่เลยเกิดความรู้สึกประทับใจในช่วงเวลานั้น แกก็วาดรูปนี้ขึ้นมาครับ ภาพนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเหมือนกับเป็นภาพที่ดูย้อนแสง เบลอๆฟุ้งๆหน่อย เหมือนอยู่ในฝัน แต่จังหวะและทีแปลงของโมเน่มันทำให้ภาพนี้ดูแล้วเหมือนกับมีชีวิตจริงๆ กลุ่มเมฆที่ดูเหมือนกับกำลังจะเคลื่อนไปตามกระแสลมนี้แหละครับ ภาพสไตล์งานเขียนนี้เป็นเอกลักษณ์ของโมเน่ ยิ่งชุดผลงานในยุคหลังๆนั้นมีความฟุ้งจังหวะทีแปลงต่างๆ อย่างเช่นภาพสระบัว คือภาพของโมเน่เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าถ้าเราเข้าไปยืนมองรูปภาพแบบใกล้ๆเนี่ยเราไม่สามารถมองออกมาเห็นได้อย่างในภาพถ่ายที่ผมเอาให้ดูนะครับ เพราะเลนส์ตาของเรากับกล้องถ่ายรูปมันไม่เหมือนกัน การที่จะมองงานศิลปะของโมเน่ให้สวยงามได้นั้นเนี่ยเราต้องเดินถอยหลังห่างออกมา ซึ่งมันจะมีระยะในการมองของมันที่ห่างอยู่พอสมควรนะครับ แต่เวลาที่โมเน่เขาวาดภาพเนี่ยเขาก็จะยืนวาดในระยะที่ประชิดกับเฟรมผ้าใบนะครับ เอาจริงๆนะ ถ้าเราไม่เดินถอยห่างออกมาจากภาพที่เราเห็นเนี่ยเราจะเห็นภาพของโมเน่เนี่ยมัวมัวเบลอๆเลยนะครับคุณผู้ชม ทีนี้โมเน่เห็นภาพแล้ววาดออกมาได้แบบนี้เนี่ยมัน เป็นความพิเศษของตัวเขาอะนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วที่แกวาดออกมาแบบนี้ได้เนี่ยเพราะว่าตาแกเป็นต้อครับ มันเลยทำให้แกมองเห็นอะไรไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ ก็ลองสังเกตดูผลงานในช่วงยุคแรกๆที่ตอนที่ตาแกยังไม่เป็นต้อได้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าความคมชัดในการวาดภาพในรายละเอียดนะครับ ก็จะไม่เบลอจะไม่ฟุ้งๆเหมือนในยุคหลังๆและด้วยความโรยลาไปตามวัยของสายตาของแกนะครับ มันก็ทำให้ภาพเขียนของแกมีสไตล์งานเขียนที่ไม่เหมือนใครไปอีกแบบ แต่ในที่สุดแล้วครับ สายตาของโมเน่พอมีปัญหามากๆ แกก็เริ่มมองเห็นสีที่ผิดเพี้ยนไป จนในที่สุดก็ได้รับการรักษา พอหลังจากที่รักษาอาการต้อที่ดวงตาหายแล้วครับ โมเน่ก็ได้กลับมามองผลงานศิลปะของตัวเองที่เขาเคยวาดเอาไว้ในช่วงที่มีปัญหาทางสายตาเนี่ยถึงกับขนาดที่ว่าตัวโมเน่นี่รับไม่ได้กับผลงานของตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับ แกทำลายรูปเหล่านั้นทิ้งไปบางส่วนเลยครับ แล้วบอกว่าผลงานพวกนี้มันใช้ไม่ได้ หนึ่งในรูปที่รอดพ้นจากการทำลายครั้งนั้นก็เป็นรูปผู้หญิงถือร่มนี่แหละครับ ผมว่าที่ภาพนี้รอดมาได้เนี่ยเพราะนางแบบครับ นางแบบในรูปเป็นเมียของแกก็เลยรอดมาได้อย่างปลอดภัย จนทำให้เราได้เห็นความสวยงามของภาพนี้นะครับ สรุปได้ว่า จากปัญหาทางสายตาในการมองเห็นที่ไม่ชัดเจนเนี่ยก็กลับกลายแปรเปลี่ยนไปเป็นความสวยงามได้อีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของโมเน่บอกอะไรให้กับเราได้บ้าง ถ้าเวลาเรามองเห็นปัญหาอะไรต่างๆรอบๆตัวเราเป็นปัญหาไปเสียหมดในทั้งชีวิตนะครับ ก็ลองเปลี่ยนมุมมองเสียหน่อยว่าในปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นมาอยู่ในตัวเรานั้น มันก็อาจจะมีสิ่งดีๆกำลังซ่อนอยู่ในนั้นก็ได้นะครับเป็นไงครับ จบเรื่องแบบโลกสวยฟุ้งฟิ้งตามสไตล์ของโมเน่กันไปเลยนะครับ ผลงานต่อไป ก็เป็นศิลปินคนโปรดของผมเองเลยครับ ภาพวาดภาพนี้มีชื่อว่า Starry Night
Starry, starry night.
หรือในชื่อภาษาไทยที่ว่า ราตรีประดับดาว
Paint your palette blue and gray.
ชื่อภาษาไทยนี่เพราะดีเหมือนกันนะครับ ใครเป็นคน ตั้งชื่อให้นี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเพราะดี
Look out on a summer's day with eyes that know the darkness
ภาพวาด Starry Night ศิลปินผู้วาดก็คือวินเซนต์แวนโก๊ะครับ
shadows on
เขาวาดภาพนี้ในขณะที่กำลังมองออกไปนอกหน้าต่างของห้องผู้ป่วยในสถานบำบัดผู้ป่วยอาการทางจิตในแซงเรมีประเทศฝรั่งเศสในช่วงเช้ามืดวันที่ 1 มิถุนายนปี 1889 คือในตอนนั้นแวนโก๊ะนะครับเขาถูกวินิจฉัยว่าเป็นผู้ป่วยที่มีอาการทางจิต หรือเรียกกันตามตรงเลยว่าแกบ้าครับ ทีนี้ผมขอเล่าประวัติของแกให้ฟังแบบคร่าวๆสักหน่อยนะครับ วินเซนต์แวนโก๊ะเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นบิดาของคำว่าศิลปินไส้แห้งเลยก็ว่าได้นะครับ ชีวิตแกนี่น่าสงสารน่าสงสาร มีแง่มุมในชีวิตให้ศึกษาอยู่มากมายหลายแง่มุม แวนโก๊ะเนี่ยวาดภาพสีน้ำมันเอาไว้ถึง 864 ภาพ แล้วก็มีภาพสเก็ตแบบต่างๆอีกพันกว่ารูปเยอะมากเลยนะครับ แต่ในขณะที่แกมีชีวิตอยู่เนี่ย แกขายผลงานภาพวาดได้ภาพเดียวเองครับ แต่หลังจากที่แกเสียชีวิตไปแล้วนี่สิครับ ผลงานของแกกลับได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก อย่างในปัจจุบันเนี่ยมีภาพเขียนสีน้ำมันของแวนโก๊ะที่มีมูลค่าสูงที่สุดก็อยู่ที่ 4,500 ล้านบาทครับ ซึ่งตอนแกมีชีวิตเนี่ย เคยได้ใช้ตังจากการขายภาพวาดก็ได้แค่ภาพเดียวนะครับ ไอ้ 4,500 ล้านนี่ก็แกก็ไม่เคยได้ใช้ญาติพี่น้องก็ไม่เคยได้ใช้นะครับ ช่างเป็นชีวิตของศิลปินที่อาภัพจริงๆครับศิลปินท่านนี้ และสาเหตุที่ทำให้แวนโก๊ะต้องระเห็จไปอยู่ที่สถานบำบัดผู้ป่วยอาการทางจิตเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าในช่วงชีวิตของแกหลังๆเนี่ยแกมีอาการหัวร้อนง่ายครับ อารมณ์แปรปรวน แล้วก็มีวีรกรรมที่โลกต้องจารึกเอาไว้เลยของแกเลยก็คือแกน้อยใจอะไรไม่รู้เพื่อนแกครับ แกเลยใช้มีดโกนตัดหูตัวเองข้างหนึ่งแล้วส่งเอาไปให้เพื่อนของแก นั่นแหละครับ สุดท้ายแล้วแกเลยถูกวินิจฉัยว่าเป็นคนบ้าครับ ทีนี้ทำไมคนบ้าอย่างแวนโก๊ะถึงวาดภาพ Starry Night นี้ขึ้นมาได้ และทำไมภาพนี้ถึงเป็นผลงานชิ้นเอก ความพิเศษของภาพนี้ก็มีหลากหลายแง่มุมมากนะครับ พูดกันไป 3 วัน 7 วันก็ไม่จบครับ แต่ผมจะขอขมวดให้จบในคลิปนี้ ให้คุณผู้ชมได้ฟังในแบบของผมแล้วกันนะครับ คืออย่างแรกเลยภาพนี้ครับ เป็นภาพวาดที่ ถูกวาดในช่วงเวลากลางคืน คุณผู้ชมลองนึกภาพในสมัยปี 1889 ครับ ศิลปินในยุคนั้นเนี่ยเวลาเขาวาดภาพส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะออกไปวาดภาพกันในตอนกลางวันครับ เพราะว่าจะสามารถมองเห็นแสงและสีได้ชัดเจนนะครับ วาดรูปก็เก็บความสวยงามที่เป็นธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้าอะไรก็ว่ากันไปในตอนนั้น แต่ว่า แวนโก๊ะของเราเนี่ยวาดภาพนี้ในช่วงเช้ามืด ซึ่งก็แปลกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าในห้องของแกก็คงไม่มีหลอด LED จะเปิดไฟดูหรือว่าแบบจะวาดรูปเนี่ยโอ้โหก็ลำบากครับ มืดก็มืด แล้วก็ถ้าหากเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าในตอนกลางคืนนะครับ ให้เราวาดภาพอะครับ คุณผู้ชมลองคิดดูแล้วกันเราจะเห็นสีอะไรครับ ไม่มีสีอะไรนะครับ มันก็มืดตื้อๆมองอะไรก็ไม่เห็นใช้ได้แต่สีดำมืดๆนะครับ แต่ว่า แวนโก๊ะแกมีความพิเศษครับ คือแกสามารถถ่ายทอดความสวยงามของท้องฟ้าในยามราตรีคืนนั้นออกมา ได้เป็นภาพ Starry Night ครับ อย่างที่เราได้เห็นกันนะครับคุณผู้ชม ทีนี้มาดูในรายละเอียดของภาพกันบ้างครับ นักวิเคราะห์เนี่ยทางด้านที่เกี่ยวกับจิตวิทยาเนี่ยเขาบอกว่าภาพ Starry Night เนี่ยเป็นการสะท้อนสภาวะอาการป่วยทางจิตของแวนโก๊ะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สีก็ดี หรือใช้รูปทรงท้องฟ้าที่มันบิดเบี้ยวเป็นเกลียวคลื่นเนี่ยครับ มันแสดงออกถึงว่าเอ้ยกำลังเครียดอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่บางทฤษฎีก็บอกว่าไม่จริงแวนโก๊ะเนี่ยไม่ได้บ้านะครับ แต่แวนโก๊ะเนี่ยมีตาที่วิเศษครับ เขาสามารถมองเห็น คลื่นสภาวะของอากาศได้ครับถ้าลองสังเกตกันดีๆเนี่ย background ภาพวาดของแวนโก๊ะเนี่ยแกจะชอบวาดเป็นคล้ายๆคลื่นหรือแบบไออะไรสักอย่างเนี่ยครับอยู่ข้างหลังนะครับก็เลยมีทฤษฎีที่ว่าเอ้ยหรือว่าแกมองเห็นคลื่นอากาศแปรปรวนแบบนั้นได้หรือว่าอย่างการที่แกชอบใช้สีสดๆใหญ่ๆปาดปาดปาดลงไปบนเฟรมผ้าใบเนี่ยครับมันอาจจะเป็นเพราะว่าเอ๊ะหรือว่าแวนโก๊ะแกตาบอดสีแกก็เลยวาดภาพนี้ออกมาได้นะครับในช่วงเวลาตอนกลางคืนเอาก็ว่ากันไปสุดแท้แต่มันก็เลยทำให้ภาพนี้มีทั้งปริศนาทฤษฎีแง่มุมให้ตีความกันมากมายนะครับภาพ Starry Night เนี่ยมันก็เลยเป็นภาพที่ได้รับความนิยมแล้วก็ผู้คนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากนะครับแต่หลังจากที่แวนโก๊ะวาดภาพ Starry Night เสร็จได้เพียง1ปีนะครับแกก็เสียชีวิตในวัย37ปีโดยที่แกเอาปืนยิงเข้าที่หน้าอกของตัวเองนะครับแต่ในภายหลังนะครับมีด็อกเตอร์แอเดรียนสเกลครับแกเป็นหมอที่เกี่ยวกับอาการทางจิตแกให้ความสนใจว่าถ้าแวนโก๊ะเนี่ยป่วยแล้วก็เป็นบ้าเนี่ยแกอยากรู้ว่าอาการป่วยของแวนโก๊ะเนี่ยมีอาการแบบนี้แล้วก็สามารถวาดรูปออกมาได้สวยงามแบบนี้นะครับแกก็ไปศึกษาทั้งภาพเขียนชีวประวัติเอกสารบันทึกจดหมายที่ระหว่างแวนโก๊ะเขียนไปหาน้องชายเขาอะนะครับแล้วก็พบว่าจริงๆแล้วแวนโก๊ะเนี่ยเขาไม่น่าจะบ้าหรือว่ามีอาการป่วยทางจิตนะครับแต่ว่าการของแวนโก๊ะในตอนนั้นทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นมาจากผลข้างเคียงของการที่ร่างกายครับรับสารพิษพวกสารตะกั่วหรือสารประหลอดอย่างเงี้ยครับทีนี้ไอสารตะกั่วหรือว่าสารประหลอดเนี่ยสารพวกนี้มันมาจากไหนมันมาจากสีน้ำมันที่แวนโก๊ะใช้วาดนะครับโดยเฉพาะสไตล์การวาดของแวนโก๊ะเนี่ยจะใช้เนื้อสีที่หนาๆเยอะๆกว่าปกติแล้วก็คิดดูสิครับสตูดิโอเวลาแวนโก๊ะวาดรูปเนี่ยมันก็จะเล็กๆแคบๆไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับแล้วยิ่งแกวาดรูปเยอะด้วยครับภาพสีน้ำมันเนี่ยวาดแล้วภาพเก่าก็ขายไม่ออกภาพใหม่ก็กำลังจะวาดมันก็กองรวมกันอยู่ในห้องทีนี้บรรยากาศในห้องเนี่ยก็ตลบอบอวนไปด้วยกลิ่นของสีน้ำมันทั้งสารตะกั่วนู่นนี่นั่นอีกตัวแวนโก๊ะเองแกก็มีอุปนิสัยที่แปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับคือเวลาแกเครียดๆเนี่ยแกชอบกัดก้อนสีเล่นครับนั่นแหละครับพวกสารเคมีต่างๆมันก็เข้าสู่ร่างกายจนทำให้เกิดผลข้างเคียงที่เกี่ยวกับระบบประสาททำให้เห็นภาพหลอนหรือว่าคลุ้มคลั่งหัวร้อนง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบผู้ป่วยที่ได้รับสารตะกั่วหรือสารประหลอดหากสูดดมเข้าไปมากๆครับและอีกหนึ่งผลข้างเคียงที่ดร.สเกลได้เห็นนั่นก็คือในภาพของ Starry Night อะครับคุณผู้ชมเห็นดวงดาวที่เป็นวงๆสีเหลืองๆนั่นไหมครับนี่คืออีกหนึ่งผลข้างเคียงของผู้ที่ป่วยเกี่ยวกับการที่ได้รับสารตะกั่วมาเป็นเวลานานๆอย่างเงี้ยนะครับเขาจะมองเห็น จุดไฟหรือว่าจุดอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นแสง เป็นวงวงวิบวับวิบวับเป็นคลื่นแสงตามแบบที่แวนโก๊ะวาดเลยครับ และอีกหนึ่งหลักฐานที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าแวนโก๊ะเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้บ้านะครับ คือตำแหน่งดวงดาวภายในภาพ Starry Night ครับดวงดาวในภาพ Starry Night เนี่ยอยู่ในตำแหน่งถูกต้องชัดเจนเลยนะครับจากการพิสูจน์ทางดาราศาสตร์โดยเขาเอาตำแหน่งและสถานที่วันที่และเวลาที่แวนโก๊ะวาดภาพนะครับเอาไปเข้าโปรแกรม Stellarium นะครับโปรแกรมเนี้ยมันสามารถตรวจเช็คตำแหน่งของดวงดาวทั้งในอดีตแล้วก็อนาคตได้นะครับก็ปรากฏว่าตำแหน่งดวงจันทร์และดวงดาวที่อยู่ภายในภาพครับตรงกับตำแหน่งดวงดาวที่เกิดขึ้นในวันนั้นจริงๆนะครับโดยดวงดาวที่ปรากฏอยู่ในภาพที่เราเห็นกันก็จะมีกลุ่มดาวราศีเมษแล้วก็ดาวศุกร์ที่อยู่ข้างล่างครับมันจะส่องแสงสุกสกาวออกมามากที่สุดนะครับที่แวนโก๊ะเขาพยายามวาดออกมานะครับซึ่งถ้าหากแวนโก๊ะแกบ้าจริงๆแกก็จะไม่สามารถมีสมาธิมากพอในการจับสังเกตธรรมชาติเหล่านี้ได้นะครับ สรุปแล้วแวนโก๊ะจะบ้าจะตาบอดสีหรือจะได้รับผลข้างเคียงจากพิษตะกั่ว ถึงที่สุดแล้วภาพวาด Starry Night ก็เป็นผลงานที่มีความสวยงามและเทคนิคในการวาดที่ไม่เหมือนใครการใช้สีจังหวะในองค์ประกอบของภาพภาพนี้จึงเป็นผลงานที่ทรงคุณค่ามากเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ สุดท้ายแล้วถึงแม้ว่าแวนโก๊ะจะป่วยแต่นั่นมันก็ไม่ใช่อุปสรรคในการที่เขาจะทำในสิ่งที่เขารักและถึงแม้ทั้งชีวิตของเขาจะขายผลงานภาพวาดได้เพียงแค่ชิ้นเดียวตัวเขาก็ไม่ยอมล้มเลิกในเส้นทางที่จะเป็นศิลปินนักวาดภาพนะครับ และก่อนที่จะจบในคลิปนี้ผมก็อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมลองไปฟังเพลงเพลงหนึ่งครับของศิลปินดอนแมคคลีน เขาได้รับแรงบันดาลใจจากภาพวาดและชีวประวัติของแวนโก๊ะนำมาแต่งเป็นเพลงวิน เซนต์
Starry, starry night.
เพราะมากเลยนะครับฟังเพลงนี้แล้วมองภาพ เขียนไปด้วย
Paint your palette blue and gray.
มันจะเหมือนกับ แวนโก๊ะกำลังมาอธิบาย เรื่องราวในชีวิตของแก
Look out on a summer's day
ให้เราฟังที่ข้างหูเลยครับ
with eyes that know the darkness in my soul.
และในตอนหน้านะครับคุณผู้ชม ผมจะพาไปรู้จักกับ เทคโนโลยีอะไรที่ทำให้เปลี่ยนแปลงในวงการวาดภาพเข้าสู่ศิลปะยุคสมัยใหม่มาจนถึงปัจจุบัน
Shadows on the hills. Sketch the trees and
ยังไงก็ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ